กันสามองค์ตามแนวโคดเขามีท่านพระอาจารย์ขาววัดถ้ำครองเพลนจังหวัดอุดรและพระอาจารย์มหาทองสุขสกลน,นครออกติดตามทุดงสันจรตามป่าดอนแดนดงพงไพรไปถึงช่องแคบจากขึ้นเขานั้นต้องตรงไปให้บังเอิญมีช้างตัวใหญ่หากินใบไผ่ขวางทางพอดี ทางใดจะหลีกลบไปให้ไกลจากช้างที่กินใบไผ่พุ่งกลางยืนขวางทางน่ากลัวตัวนี้พระอาจารย์มัน่นบอกท่านอาจารย์ขาวในทันทีพูดกับช้างลายใหญ่ตัวนี้อย่ารอรีขอทางผ่านไป พระอาจารย์ขาวก็กล่าวคำกับช้างทันใดว่าพี่ชายเราขอพูดด้วยพี่ชายจงช่วยหลีกทางให้เรา หยุดกินใบไผ่ทันทีครั้งที่สองได้ยินว่าจีหันมาทันทีหูกลางอาญาพอเห็นดังนั้นไม่เนิ่นนานพระอาจารย์ขาวก็พูดต่อเป็นเรื่องเป็นราวพวกเราขอทางสักหน่อยได้ไหมขอให้พี่ชายหลีกทางเราพอผ่านไปได้หากพี่ชายยืนขวางทางไว้เราไม่กล้าเดินไปดอกนา วันนั้นหันหน้าออกไปเอางายาวยาวสอดไว้กลางอกอไปไม่มองหันมาพระอาจารย์มันเห็นดังนั้นจึงเอ่ยว่าจาว่าพวกเราไปได้แล้วนะเขาไม่มาทำอันตรายเขาเปิดทางแล้วให้พวกเราก้าวเดินผ่านไปจึงพากันผ่านพ้นไปได้เดินเฉียดช้างคลายใกล้เพียงหนึ่งวา เพอเอินพอเดินผ่านช้างไปได้ประมาณวาเศษขอกรดท่านอาจารย์มหาทองสุกซึ่งเดินอยู่หลังสุดก็ไปเกี่ยวเอาเขนแหนงไม้ไผ่เข้าพอดีปลดยังไงก็ไม่ยอมออกต้องพยายามปลดอยู่นานจนเหงื่อโชกไปทั้งตัวเพราะกลัวช้างมากเมื่อผ่านกันไปหมดแล้วท่านอาจารย์ขาวหันมาพูดกับมันว่าพี่ชายเอ้ยพวกเราผ่านมาแล้วขอให้พี่ชายหากินได้ตามสบายเถิดพอจบลงเท่านั้นเสียงมันลากกิ่งไม้ดังฟูดฟาดขึ้นทันที เมื่อไปถึงที่พักแล้วท่านอาจารย์มหาทองสุขกราเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่าขณะนั้นท่านอาจารย์ได้กําหนดดูจิตมันบ้างหรือเปล่าครับว่าช้างตัวนั้นะมันนึกอะไรบ้างเพราะตอนแรกมันทําท่าทางตึงตังรากับจะขยี้พวกเราให้แหลกและเอียดไปในขณะนั้นแต่พอทราบเรื่องแล้วกลับรีบหันหน้าเข้าก,กอไผ่เอางายาว,ยาวๆสอดเข้ากลางออไผ่และยืนนิ่งเหมือนสัตว์ไม่มีวิญญาณทําไมจะไม่กําหนดดูมันเล่า แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนกและลิงเรายังกำหนดดูมันในบางเวลานี่มันเรื่องถึงตายจะไม่กำหนดได้หรือเวลาท่านอาจารย์กำหนดดูช้างตัวนั้นมันคิดอย่างไรบ้างครับที่แรกได้ยินเสียงพวกเรามันตกใจจึงรีบหันหน้ามาอย่างรวดเร็วเป็นท่าและความคิดจะต่อสู้พอมองเห็นพวกเราซึ่งมีสีผ้ากาสาวัดครองอยู่มันก็รู้ทันทีว่าเป็นเพศที่เย็นและไว้ใจได้ มันรู้ภาษาที่เราพูดกับมันได้ไหมครับทําไมจะไม่รู้ไม่เช่นนั้นจะมันมาลากซุงได้หรือขณะที่มันหันหน้าและสอดงาเข้ากอไผ่มันคิดอย่างไรบ้างครับก็มันรู้เรื่องแล้วนั่นเองมันจึงให้ทางไม่คิดจะทําอะไรขณะที่พวกเราเดินผ่านมันมานั้นท่านอาจารย์ได้กําหนดดูใจมันตลอดทางผ่านหรือเปล่าครับและอีกหลายคําถามจนท่านพระอาจารย์มั่นพูดตัดบทว่านี่ก็จะพยายามคิดและถามเรื่องช้างไปตลอดคืนหรือยังไง จะไม่ต้องสนใจกับธรรมะธรรมโมอะไรเลยหรือเพราะถูกขู่เข้าเท่านั้นเรื่องช้างเลยจบลงทันทีเพราะกลัวท่านจะเข็นใหญ่